สวัสดีครับ ช่อง YouTube Share Make Money ของเราวันนี้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา แนะนำนะครับการใช้โปรแกรมในการออกแบบโลโก้นะครับเพื่อสร้างแบรนด์ ด้วยตัวของเราเองนะครับ โปรแกรมที่ว่านี้ก็คือโปรแกรม Sothink Logo Maker Professional นะครับ เหมาะสำหรับใครนั้นก็คือเหมาะสำหรับนักธุรกิจมือใหม่ที่มีทุนน้อย หรือว่าเป็นคนที่อยากจะลองทำอะไรเป็นการสร้างโลโก้ด้วยตัวเองเพื่อความภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่า บางอย่างนะครับในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทางธุรกิจเสมอไปนะครับ แต่ตอบโจทย์ทางใจของเรานะครับทำแล้วมันมีความสุขมันมีความภาคภูมิใจฮะ มันจะออกมาไม่สวยมันก็อย่างน้อยมันก็มีความสุขทางใจนะ นั้นเราไปลองดูเลยดีกว่าว่าเราจะใช้โปรแกรมนี้อย่างไรกันนะครับ ไปนี่นะไอคอนนะอันนี้ก็คือผมลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการลงเนี่ยมันมี คนสอนเป็นวิดีโอเป็นผ่านเว็บไซต์อะไรมีเยอะแยะมากมายท่านก็สามารถสอบหาได้นะครับ แต่ว่านี่คือมาแนะนำนะครับจุดประสงค์ว่าโปรแกรมนี้มันดีอย่างไรและก็เหมาะอย่างไรนะครับ เราเข้าไปในโปรแกรมก่อนนะครับ คือผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ เพิ่งหัดเล่นได้ไม่นานนะฮะ ออกแบบได้ 2-3 อย่างนะครับ พอเข้ามานะครับ มันจะมี template อย่างนี้ให้นะครับ เป็น template สำเร็จรูปเลยนะ อันนี้ท่านคุ้นๆไหมครับ ก็คือเป็นโลโก้ของช่อง YouTube Share Make Money ของเราเองนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ ดัดแปลงเอานะ ก็เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ใช้ template เนี้ยมันจะมีให้เลือกนะ ในบล็อกนี้มันก็จะเป็น new from template นะครับ ก็จะมีเลือกเลยประเภทนะฮะ business นะครับ technology นะฮะ organization มีแบบแฟชั่นนะครับ ลองแฟชั่นลองเลื่อนลงมาดูเลย นี่นะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ ขายเสื้อผ้าออนไลน์นะ อยากทำโลโก้ให้เว็บไซต์อย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเลือกเอาเลย นะครับ อันนี้เป็น letter base ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ นอกจากที่โปรแกรมนี้เนี่ยเขาให้ใช้ 30 วันนะครับ ก็จะมี เวอร์ชัน Pro ก็คือเสียตังค์ประมาณ 79 ดอลลาร์นะครับ เขาก็จะมีพวกอัปเดต template พวกนี้ได้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปลองของ Business ดูแล้วกันนะครับ สักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเลือกอันสวยๆ แปลกๆดู เอาถ้าสมมติเป็นเราเป็นอสังหาริมทรัพย์อันนี้ก็ ดูดีใช้ได้นะครับ เข้าได้นะฮะสมมติเป็นคอนโดเป็นอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อเราคลิกเลือกปุ๊บมันก็จะมาขึ้นแสดงตัวนี้แหละครับ คลิกดูว่า เนี่ยมันเป็น template มาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับพวกนี้เปลี่ยนชื่อได้นะครับ อย่างเงี้ยคอน โด ตัวอย่างนะถ้าเอาตัวใหญ่ เนี่ยแล้วก็จัดไป ก็คลิกเลื่อนๆอะไรนี้ก็ได้นะจัดแจงตารางพวกนี้นะ สโลแกนแล้วก็ได้ สโลแกนก็อาจจะเป็น Happy Life อยู่คอนโดนี้แล้วมีความสุขในชีวิตมีความสุขอะไรเงี้ย Happy Life เป็น City Condo อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับเนี่ยมันสามารถถอดประกอบได้แต่สำหรับพวกนี้เขาเอามาจากไหนกันก็อยู่ข้างๆนี้ฮะ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ผมเลือก Architecture อะไรเงี้ยนะครับเป็นพวกสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราอยากปีเป็นบ้านอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ได้ อันนี้ก็ขยับออกไปก่อน ขยับออกไปก่อนได้นะครับ โอเคไหมเลื่อนให้มันตรงๆดูสวยงามจัดบางยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้เป็นโลโก้คอนโดนะครับอันนี้แค่ตัวอย่าง ถ้าคอนโดเอ็นเอียงเงี้ยผมก็ไม่กล้าอยู่เหมือนกัน นะ เนี่ยพอเราคลิกเลือกตรงนี้แล้วเราก็มาเลือกเอาตรงนี้ดูได้นะเนี่ยอันไหนเหมาะสม อันไหนเหมาะสมบ้างนี่ อพาร์ตเมนต์นะครับ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน นี่นะครับ เนี่ยเราก็ปรับแต่งไปนะครับอันนี้ผมก็ ท่านก็ไปลองเล่นๆดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าสมมตินะครับเราอยากจะเลือก template แบบใหม่นะครับเราก็มาเลือก new from template นี้นะครับมันก็ขึ้นหน้าต่างมาแบบเมื่อกี้นะฮะ นี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ Organize ผมเคยทำโลโก้ดึงไปนะครับแล้วก็ไปแชร์ใน Facebook ดูให้เพื่อนดูเขาบอกว่า เหมือนของปั๊มน้ำมันบางจากนะครับเดี๋ยวผมกำลังหาให้ดูอยู่ว่ามันเป็นอันไหนกันแน่ ลายตาไหมครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับช่วงนี้ นี่โลโก้ดีไซน์อย่างเงี้ยนะครับ เราโทษทีนะครับ อยู่ไหนละเมื่อกี้ นี่ ถามว่า save change you to นี้หรือเปล่า คือจะเซฟอันเก่าหรือเปล่า เพื่อเปลี่ยนเป็นอันนี้ เราบอกว่าไม่ เราไม่เซฟอันเก่านะครับ นี่ขึ้นมานี่แหละ แล้วก็ใส่ตัวได้เลยนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ถ้าไม่ใช้ template ถ้าฝีมือเข้าขั้นเชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ใช้ template แล้วก็ได้ แล้วก็หยิบเอาพวกนี้แหละครับมาเพิ่มเอา นี่เพิ่มเอาเลย เติมเอาเลือกคลิกแล้วก็ลากมาวาง นะครับ ลากมาวางได้ก็ต่อกันไปย่อขยายไปอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นโลโก้ที่ ไม่ซ้ำใครนะครับ แต่ก็อาจจะมีซ้ำบ้างนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันโปรแกรมสำเร็จรูปนะ แต่คนที่เป็น template เนี่ยจะซ้ำเยอะหน่อย นะครับ เพราะว่าคนใช้ทั่วโลกครับ เราปิดอันนี้ไปนะครับ ทีนี้นะเราจะมาลองดูกันว่าโลโก้ที่เราทำมาเนี่ยออกแบบมาเนี่ยมันซ้ำกับใครบ้างหรือเปล่าในโลกออนไลน์แล้วกันนะ ผมก็จะสอนวิธีเช็คดูง่ายๆนะครับ โดยการใช้รูปในการ ค้นหารูปผ่าน Google นะบางคน ก็รู้แหละว่า Google มันค้นหารูปได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า Google เนี่ย ใช้รูปแบบลากมาวางเลย แล้วค้นหารูปได้นะครับ ก็ เปิด Google ขึ้นมาเนี่ยผมเปิดจาก Chrome นะครับ ก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกค้นหารูปนะครับตรงนี้ นะ พอค้นหารูปนะครับ แล้วก็ ผมมีโลโก้ที่ผมทำไว้แล้วนะครับตัวนี้แล้วกัน นี่ผมลองทำเล่นๆนะครับ เป็นโลโก้ ที่ใช้จาก template เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเอาตัวนี้นะมาค้นหาดูว่ามันจะมี ลักษณะที่คล้ายกันหรือเปล่าในโลกออนไลน์ของเรานะทั่วโลกเลย ผมปิดไปก่อน นะเราก็ลากเราคลิกเมาส์นะครับซ้ายนะฮะค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ Google Chrome ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะเพราะเนี่ยขึ้นมาแล้ว บอกว่าวางรูปภาพที่นี่นะครับ แล้วก็วางไปเลยปั๊บปล่อยมือวางไปเลย ก็จะค้นหาให้นะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ยขนาด 550 คูณ 400 นะครับ นี่มันจะบอกว่ามีที่ไหนบ้างเนี่ยเห็นไหมของเขามี นี่ของเขาคล้ายกันละใช้โปรแกรมเดียวกันแน่นอนนะฮะอันนี้ pattern เดียวกันเลย แต่เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับไม่เหมือนกัน ดูที่อื่นบ้าง นี่เยอะแยะมากมายคนไทยก็มีนะครับนี่ ครีมแอปเปิลนี่เข้ามาโปเชเลยเหมือนกัน นะครับ แสดงว่าใช้โปรแกรมเดียวกันนะครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คือมันง่ายนะครับ หัดทำง่าย นี่แพ็กเกจทัวร์กระบี่นะครับ เดินทางช่วงปีใหม่มาแล้วจ้า 3 วัน 2 คืนนะครับ ก็ใช้โลโก้นี้เหมือนกัน นะเหมือน โหลดช้า นี่เข้ามากระบี่ Relaxy Travel and Tour นะครับเขาก็ใช้โลโก้เดียวกันกับเรานะครับ เป็นรูปใบไม้นี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัวหนังสือ นะ ข้อดีมันคือทำง่ายนะครับ หัดได้ง่ายนะครับ ของคนที่ไม่ได้เก่งทางด้าน IT เรื่องโปรแกรมการออกแบบนะครับ แต่อยากจะทำเป็นของตัวเองบ้างเนี่ย ถ้าเราใช้ template มันก็จะซ้ำกันเยอะหน่อยนะครับ เราดูแล้วโปรแกรมนี้นะครับ Sothink นะถ้าท่านอยากลองเอามาใช้ดูนะครับ Sothink Logo Maker Professional นะครับ 50 นาทีละ เนี่ยนะฮะ เนี่ยผมก็เอาชื่อนี่แหละมาค้นหาเลย มันก็จะเป็น www.sothink.com นะครับ เข้าตัวนี้เลย ดาวน์โหลดได้เลย นี่ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยมันบอกว่า 30 วันฟรี trial version นะครับ เป็นเวอร์ชันทดลอง 30 วัน ถ้าถูกใจก็ซื้อนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปหัดเล่นดูนะครับสำหรับคนอยากมีโลโก้เป็นของตัวเอง อยากสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ พอเราชำนาญแล้วเราก็อาจจะมี โลโก้ที่ไม่ซ้ำใครเลยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องวาดทีละเส้นทีละเส้นเหมือนโปรแกรมพวก Illustrator อะไรเงี้ยอันนั้นให้ มือโปรเขาทำนะครับ ถ้าสมมติเราอยากทำธุรกิจใหญ่โตหน่อยก็อาจจะจ้างนะครับ มีตังค์ 2,000 3,000 ก็จ้างไปฮะไม่แพงนะครับผมเคยจ้าง 500นะฮะ ก็คุณภาพดีนะครับ แต่ว่าการแก้ไขงานให้มันถูกต้องตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยจริงๆมันค่อนข้างยากคุยยากครับ ถ้าเงินน้อย ถ้าอยากได้คุณภาพดูแลลูกค้าบริการดีนะครับ ก็เพิ่มหน่อยบาง ที่ เขาจัดประกวด บางคนก็ให้ไปเลย 50,000 อะไรเงี้ย คือมันแล้วแต่นะฮะ คือคล้ายๆเราซื้อผลิตภัณฑ์ เช่น นาฬิกามือถือ คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับทำไมมัน ราคาไม่เท่ากันพวกกล้องพวกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีบริการหลังการขายนะครับ มีประกันมีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้พวกฟรีแลนซ์นะครับที่เขารับทำหรือว่าเป็นบริษัทที่เขารับทำโลโก้ออกแบบดีไซน์ graphic design อะไรพวกนี้นะครับ เขา ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเพราะว่าพวกนี้เอาตาม ความพอใจของคนรับทำแล้วก็ถูกใจกับคนที่จะจ้างทำก็ตกลงกันได้ความคิดเห็นตรงกันนะครับ การพนันไม่เกิดขึ้น แต่เป็นการตกลงราคานะครับ สุดท้ายนะครับในวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นของช่อง Share Make Money นะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกท่าน ติดตามนะครับ ได้ตามข้อมูลด้านล่างนี้นะครับ กดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ มีทั้ง Facebook ที่เป็นเพจนะครับ แล้วก็มี Facebook Group Share Make Money ของเรานะครับ อยากเข้าร่วมกลุ่มก็ได้นะครับ แต่เราไม่มีค้าขายในนั้นนะครับ คุยเรื่องธุรกิจอย่างเดียว ถ้าใครสนใจก็ติดตามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ